เห็นแล้วอิจฉา แหมก็คุณตาหม่ำนะคะ จะให้อั่งเปาหลานรักทั้งทีนะคะ จะให้แบบธรรมดาได้ยังไงคะ ในเมื่อเป็นตลกระดับซุปตานะคะ ก็ต้องให้มันสมฐานะกันนิดนึงค่ะ ก็เล่นเอาชาวเน็ตนะคะ แห่อิจฉาน้องนาฬิกาค่ะ ก็น้องนาฬิกานะคะ เป็นลูกสาวค่ะ ของคุณเอ็มบุษราคัมนะคะ ซึ่งเป็นหลานสาวของคุณหม่ำมกจ๊กค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะ ก็เข้าสู่เทศกาลตรุษจีนค่ะ คุณหม่ำก็เลยนะคะ ให้นี่เลยค่ะ สร้อยคอทองคำค่ะ ไม่รู้ว่าหนักกี่บาทนะเนี่ย ยาวขนาดนี้นะคะ โอ้โห ทำเอาชาวเน็ตนะคะ ตาลุกวาวค่ะ แถมอิจฉาด้วยนะคะ แม่ทำไมไม่มีคุณตาใจดีแบบนี้บ้างนะเรานี่ โดยนะคะ หลังจากที่คุณตามาให้อั่งเปาหลานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณเอ็มบุษราคัมค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพนี้นะคะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นว่า ตรุษจีนตาหม่ำให้อั่งเปาเส้นโตหนูค่ะ แฮชแท็กนะคะ เพราะลูกคือของขวัญไม่ใช่ภาระ แล้วก็แฮชแท็กอีกนะคะว่านาฬิกาของเราไม่ได้ยืมเพื่อนมา โดยมีแฟนคลับนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากค่ะ ว่าอิจฉาเนาะ อิจฉาน้องนาฬิกานะคะ ยอมให้ตาอุ้มแล้ว แหมนะ คุณตาออกจะใจดีขนาดนี้นะคะ เป็นใครก็คงต้องยอมให้อุ้มแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ถือเป็นสีสันของตรุษจีนปีนี้ค่ะ แอดก็เอามาฝากนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดบันเทิงค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ